ถ้าเราจริงจังกับมันไว้จริงๆอ่ะเฮ้ยกลุ่มมันโตเร็วอ่ะแต่โตเลยอ่ะแบบเอ้ยแบบบ้าไปแล้วอ่ะแล้วคนก็เริ่มใช้ห้อง mastermind เมื่อก่อนสร้างมาไม่เคยมีใครใช้เลยเมื่อวานให้คุณเขียนมาเลยสามอย่างนะว่าอีวันเนี้ยนะคุณจะทำอะไรสามอย่างพอเอาแค่นี้เขาเลยเป็น bullet journal นะ
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับสามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับเราได้สาระนะครับผม
ในนี้นะใครอยากที่มีความ productive สูงๆนะครับไม่ดองงานนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ งานอะไรก็ตามที่ทำทำสำเร็จหมดเลยนะทำได้เร็วด้วยแถมออกมายอดเยี่ยมและดีจนลูกค้าชมด้วย ใครที่สนใจฟังทางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมครูออม LMStudio นะครับ นี่จะเป็นรีวิวนะครับที่ครูออมรู้สึกว่า น่าจะเป็นรีวิวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของครูออมเลยนะครับนั่นคือการรีวิว สามสิบ day twenty day นะ twenty day 5am อ่า twenty day 5am ก็คือสามสิบวันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยสามสิบวันแล้วนะครับที่สามารถตื่นตีห้าได้นะครับอืมบอกไว้เลยนะ ความรู้สึกของครูออมนะ ถึงแม้ว่าจะตื่นได้อะอันเนี้ยให้ดูได้ดูเนี่ยจะเป็น Notion นะครูออมที่ติ๊กถูกนะ มีประมาณไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประมาณสาม สาม สามวันที่ตื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นวันที่สามสิบสามแล้ว อ่าดังนั้นก็คือสามสิบวันพอดีแหละถ้าถ้านับนับรวมๆนะเรานับรวมกับก่อนที่จะทำ Notion ด้วยนะครับอ่าก็พูดง่ายคือเราทำ challenge นี้นะครับมาสามสิบวันแล้วซึ่งเป็น challenge ที่ครูออมตั้งโปรเจกต์ไว้เลยนะว่าเนี่ยถ้าเกิดทำเสร็จจะทำ YouTube ออกมาเป็นพอดแคสต์นะครับแบบเอามาเขาเรียกว่าบอกมาบอกผลลัพธ์นะว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าการที่แบบเราจะบอกว่าเออนี่มันดีว่ะมันใช้ได้นี่มันยอดเยี่ยมเลยมันเจ๋งแน่ทฤษฎีนี้มันใช้ได้นะถ้าเราไม่ทำเองนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะเหมือนกับว่าเหมือนแต่คลิปที่ครูออมทำรีวิวเนาะก่อนอื่นบอกความรู้สึกก่อนเลยนะแม้แม้จะแม้จะเป็นการตื่นสามสิบวันนะครับได้นะฮะแต่ว่ายังไม่สามารถตื่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่าตอนตื่นมายังงัวเงียยังมีแบบอ่า fast charge fast charge หมายถึงว่าหลับปุ๊บหลับไปนิดนึงอะแล้วตื่นมาต่อหมายถึงไอ้คำว่าตื่นไม่ได้คือก็แล้วแล้วแต่เวรแต่กรรมนะแบบมานั่งบางทีนั่งในห้องน้ำแล้วก็เออหลับกว่าจะทำงานได้จริงออกมาหลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จริงอะนั่งแบบออกกำลังกายนะประมาณนะประมาณหกโมง หรือตีห้าครึ่งถึงหกโมงเนี่ยนะช่วงเนี้ย คือถึงจะเริ่มสามารถอมองมาออกกำลังกายออกมาเรียนภาษาอะไรได้จริงนะดังนั้นมันไม่ใช่ว่าตื่นตีห้าเสร็จทำได้เลยนะตื่นตีห้าเสร็จต้อง trigger หลายๆอย่างก่อนนะหลักการ trigger นะสำหรับคนที่อยากจะลองทำนะหลักการ trigger จะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าเอ่อจะมีสามอย่างอันดับแรกก็คือออกกำลังกายก่อนอ่าหรือจะกินน้ำก่อนก็ได้ตื่นมากินน้ำสักอึกนึงแล้วก็ออกกำลังกาย นะครับแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆนะครับอ่าแล้วก็ทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำนะครับอะไรประมาณนี้นะอันนี้เราไม่พูดถึงมากเพราะว่าไม่ได้ทำอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> อ่ะสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือมันตื่นยากครับตื่นยากเพราะว่าเป็นคนเป็นคนเกลียดการตื่นเช้าเนาะก็ในหลายหลายหลายพอดแคสต์ที่ทำไปก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่เกลียดที่สุดนะแต่ว่าไอ้สิ่งที่เกลียดที่สุดเนี่ยมันก็อยู่ในเขาเรียกว่าความประสบความสำเร็จนะมันก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเกลียดที่สุดเหมือนกัน นะก็เชื้อเชิญนะเชื้อเชิญเลยหลายๆคนมาตื่นเช้านะครับโอเค ความรู้สึกก็จะประมาณนี้นะอ่า ตอนแรกเริ่มจากสิบวันแรกเนาะสิบวันแรกก็เดี๋ยวจะไล่ step นะสิบวันแรกก็มาทำพอดแคสต์ก่อนอันหนึ่งนะเดี๋ยวจะโชว์ก็เดี๋ยวให้ทีมงานแปะโชว์พอดแคสต์อันแรกให้ดูเนาะอ่าแล้วก็ อันดับต่อมานะอันดับต่อมาไล่ step ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตนะครับอันดับต่อมาคือเราเริ่มเริ่มการสร้างนะครับสร้างห้อง five AM นะครับ นะครับตอนแรกชื่อ five AM Club เฉยๆนะต่อไปก็เลยได้ชื่อแล้วอยากได้ชื่ออะไรที่มันเป็น แอล เอ็ม อ่ะเพราะว่าครูออมเป็น LM Studio ใช่ไหมต้องบอกก่อนว่า แอล เอ็ม เนี่ยย่อว่ามาจากอะไรนะ LM Studio เนี่ยนะมันมาจากคำว่า Love Memorial นะเป็นสถานที่แห่งความรักนะเมื่อก่อนมัน Love Memory นะแต่แรกๆสุด แอล เอ็ม อ่ะมันมาจาก Lightning Lighting Memory Lightning Lightning Memory นะที่มันแปลว่าแหลมเมื่อก่อนชอบอะไรที่เป็นสายฟ้ามากนะก็แล้วแล้วนามสกุลชาติวชิรกุลนะวชิระแปลว่าสายฟ้าคือเมื่อก่อนเป็นฉายาตัวเองไงเวลาเราทำทำอะไรเกี่ยวกับ ตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะบริษัทอะไรจะใช้ แอล เอ็ม เสมอนะรวมถึงไอ้ตัว five AM Club ด้วยก็อยากจะให้มี แอล เอ็ม อยู่ในชื่อนะครับก็เลยคิดนานมากว่าจะเป็น five AM Love Morning ดีไหม M มัน Morning ได้ไงเออมันก็ Morning ตอนเช้ามันก็โอเคอยู่ M มันได้อยู่แต่ไปไปมาเอ้ยมันไม่ love ว่ะเราเอาจริงนะ เราเรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่ เออดีว่ะดีแต่เรายังไม่ได้รักกับมันนะนึกออกปะเรารู้สึกว่าการตื่นเช้ามันเป็นเรื่องความโชคดีมากกว่า โชคดีที่เราตื่นเช้าแล้วเราได้รับโอกาสดีเมื่อเราตื่นเช้าเราได้ทำงานใช่ไหมตื่นเช้าเราได้สร้างพรรคพวกเราได้ทำนู่นทำนี่อ่ะตื่นเช้าเราได้พบโอกาสดีๆเราได้โอ้เจอของอร่อยเราได้แบบ ออกกำลังกายเราได้แข็งแรงขึ้นน่ะเราได้แบบหลายๆอย่างอ่ะคือผมว่าการตื่นเช้ามันเป็น lucky morning นะคือมันศัพท์ที่ชอบมากแล้วคือตัวครูออมอ่ะมีเป็นคนที่เกิดวันที่ห้าเดือนเจ็ดนะครับห้าเดือนเจ็ดนะครับสังเกตเจ็ดเป็นตัวคล้ายๆตัว L นะเวลาทำมืออย่างเงี้ยนะครับ ห้าเดือนเจ็ดหมายความว่าไงห้า five AM นี่มาเลยอุ้ยห้าว่ะชอบเลขนี้นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันเข้ากับความรู้สึกว่าอยากจะตื่นตอนตีห้านะ แล้ว lucky อ่ะมันคือ lucky number อ่า lucky number คืออะไรเลขเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นห้าเจ็ดแล้วก็ แอล เอ็ม อ๋อมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกลุ่มชื่อนี้แหละคือชื่อที่ฉันชอบ ฉันรู้สึกว่านี่คือชื่อที่แบบเหมาะสมที่สุดแล้วนี่คิดมานานมากนะกว่าจะได้ชื่อนี้นะครับก็เลยได้ได้ได้กลุ่มที่ชื่อว่า five เอ เอ็ม Lucky moring นะครับแล้วเมื่อวันที่สามสิบนะอันนี้มันวันที่สามสิบสามเนาะเราได้สร้างกลุ่มนะครับกลุ่มก็หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ก็คือกลุ่มตอนนี้ให้ใช้รูปนี้ไปก่อนนะน้องโกธิกนะมันพอดีมันคล้ายๆหน้าตาเหมือนเหมือนตอนเช้าดินะอันนี้เป็นรูปที่เคยวาดไว้นานแล้วนะกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเลเวลสองของกิจกรรมของ five เอ เอ็ม นะที่ครูออมสร้างมาจากตัวเองก่อนนะแล้วก็ไปเป็น Discord นะนะครับแล้วก็มาเป็นกลุ่มนะพูดง่ายๆคือเริ่มขยายใหญ่นะต้องบอกว่า Discord ตอนนี้นะ เนี่ยดูสิ เฮ้ยมันเริ่มมีคนมาตื่นตอนเช้าอ่ะจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะบางคนบอกต้องตีห้าเหรอเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยเกินไปป่ะอะไรเงี้ยไม่ต้องครับเราเอาห้าตีห้าก็ได้หกโมงก็ได้เจ็ดโมงก็ได้เราเอาถึงเก้าโมงครับอย่าอย่าสายกว่าเก้าโมงเลยเพราะเพราะถ้าเกิดสิบโมงก็เริ่มไม่มีประโยชน์แล้วไม่ใช่เช้าแล้วเก้าก็ไม่เช้านะ นึกว่าเก้า เก้าก็คือไม่เช้าแล้วแต่เก้ายังหยวนหยวนนะแต่แต่แต่เต็มที่ครูออมคิดว่าแปด แปดคือสวยครับแปด ผมว่าเลขแปดนี่เป็นเลขมงคลของจีนเนาะเออแปดนี่กำลังสวยคือถ้าคุณตื่นแปดโมงอะนะแล้วคุณมาทำงานผมว่าคุณยอดเยี่ยมน่ะคือประมาณคุณเอาอะไรมาทำตอนเช้าพูดง่ายคือก่อนเที่ยงอะ สำหรับครูออมนะคิดว่านะก่อนเที่ยงต้องมีเวลาสักประมาณสามชั่วโมงเว้ย สักสามชั่วโมงอะต้องทำอะไรสักอย่างสามชั่วโมงเพราะว่าสามชั่วโมงเป็นอะไรที่แบบทำอะไรได้เยอะนะไม่รู้ทำไมนะไอ้สามชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นวาดรูปใช่ไหมก็อาจจะได้บางคนวาดรูปอาจจะอาจจะร่างเสร็จอะอาจจะตัดเส้นเสร็จอะหรือบางคนออกกำลังกายอะไรเงี้ยอะได้ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเออทำหลายๆอย่างสามชั่วโมงมันทำได้หลายอย่างมากนะครับอ่าถ้าเกิดว่าตีห้าใช่ไหมมันก่อนจะสิบสองมันต้องเจ็ดชั่วโมงเลยนะเออก็ได้เยอะแต่ว่าไม่เอาความจริงไม่ถึงหรอกเอาเอาคุณทำได้สักห้าชั่วโมงก็พอแล้วคือแปดโมงผมขออย่างนี้นะไม่ใช่แบบตื่นแปดโมงนะแบบประมาณว่าลงมาทำงานแปดโมงนะมันตื่นเจ็ดโมงนะเก้าโมงก็อย่างน้อยก็คือตื่นมาแปดโมงแหละทำนู่นเรียบร้อยทำนู่นทำนี่เรียบร้อยอ่ะแล้วเก้าโมงเนี่ยเป็นเป็นเวลาที่คุณเริ่มลงมาออกกำลังกายแล้วละเก้าโมงนะอันนี้คือโอเคนะครับอ่าสังเกตว่าเนี่ยเราจะมีหลายๆคนนะแล้วผมจะมีเช็คชื่อทุกเช้านะครับเนี่ยเช้าเนี่ยบอกว่าอ่าตื่นหรือยังอะไรเงี้ยเช็คชื่อนะทักทายอะไรเงี้ยเนี่ยจะเริ่มมีคนมาตื่นสวัสดีตีห้าครับจากจากคลิปก่อนนะที่เป็นเกี่ยวกับพรวิเศษอะที่แบบคนขออะไรก็ได้อะก็จะเริ่มเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจากคลิปก่อนมาตรงนี้มามันพัฒนาขึ้นภายในไม่กี่วันเองห้อง clearing เนี่ยห้องประกาศว่าทำอะไรเนี่ยคนเริ่มใช้แล้วเว้ยเมื่อก่อนคุณเชื่อเชื่อไหมเราสร้างไอ้ห้องเนี้ยมาเป็นปีๆแล้วสองปีน่าจะปีกว่าๆแล้วอะนะไม่มีใครใช้เลยมีแต่ครูออมใช้นะมีใช้อยู่ไม่กี่คนนะแต่ตอนนี้กลับมาใช้แล้วนะเพราะว่าไอ้ five เอ เอ็ม เนี่ยมันเป็นตัวเรียกนะให้ทุกคนกลับมาใช้นะอ่ะต่อนะกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Public เลยนะเป็นอาจจะเป็นของขวัญนะที่ครูออมอยากมอบให้ทุกคนนะซึ่ง อ่ากลุ่มนี้ยังไม่ได้คิดกิจกรรมอะไรพิเศษเพื่อจะประกาศเลยว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีนะเออก็เกี่ยวเกี่ยวกับตื่นเช้าแหละนะมีคนมาเสนอกิจกรรมเยอะเหมือนกันนะเช่นคุณนุ้ยนะเขาก็บอกว่าสรุปเนื้อหาพอดแคสต์มาแชร์กันเฮ้ยอันนี้ชอบเพราะว่าอะไรช่วงนี้ฟังพอดแคสต์นะมันเพราะว่าการสรุปเนื้อหาพอดแคสต์เนี่ยการที่เขาว่าพอดแคสต์เนี่ยมันคือสาระล้วนๆเลยครับมันเป็นสาระที่ย่อยง่ายมันมันใช้การฟังนะเมื่อเมื่อคุณสรุปมาเนี่ยมันคุณจะได้นอกจากคุณได้ฟังแล้วคุณยังสรุปเนี่ยแสดงว่าคุณย่อยสองรอบ นะอาจจะอ่านหนังสือก็ได้เขาบอกอาจจะเป็นหนังสือก็ได้นะพอดแคสต์หนังสืออันนี้โอเคอะไรก็ตามที่ฟังตอนเช้านะอันดับแรกเลยที่แนะนำเลยถ้าถ้าจะเอามาทำตอนเช้าอ่ะถ้าไม่อ่านหนังสือก็พอดแคสต์ครับเพราะมันมันมันอยู่ใน มันมันอยู่ในลักษณะของเรียกว่าการ trigger ตอนเช้าอ่ะคือการหาความรู้ใส่ตัวครับครูออมเลือกอันนี้ภาษาอังกฤษนะครับอ่าสำหรับครูออมครูออมเสนออันนึงนะครับที่ ที่แบบ ครูออมชัวร์ๆว่าต้องทำทุกวันครับ นั่นก็คือ prioritize นะครับการบอก prioritize ตอนเช้าคือ three priority นะครับสามสิ่งนะครับที่จะต้องทำแน่ๆตอนตอนเช้าหรืออาจจะเป็นตอนทั้งวันเนี้ยนะคือมันจะต้องมีสองสิ่งสิ่งสองสิ่งอ่ะที่ต้องทำวันเนี้ยตอนเช้าแล้วก็มีอีกสักสิ่งหนึ่งอ่ะหรือสองสิ่งอ่ะนะที่ต้องทำวันนี้ นะเขาเรียก prioritize มันคือแบบกำหนด กำหนดมานะทุกคนตอนแรกนะเอาตื่นกี่โมงก็ได้กลัวไม่ง่ายเลยคุณจะตื่นกันขอเช้า นะถ้าคุณจะทำงานเก้าโมงคุณตื่น คุณตื่นแปดโมงถ้าคุณทำงานเจ็ดโมงนะก็ตื่นสักอะไรหกโมงถ้าคุณทำตอนตีห้าคุณต้องตื่นตีสี่นะแต่จริงๆไอ้ตีตีห้าขอขอเป็น limit สูงสุดแล้วคุณตื่นตีห้าก็ได้อะถือว่าคุณตื่นตีห้าแล้วนะ แล้วคุณตื่นมาเสร็จแล้วคุณก่อนจะตื่นวันนี้นะเมื่อวานให้คุณเขียนไว้เลยสามอย่างนะว่าอีวันเนี้ยนะคุณจะทำอะไรสามอย่างพอเอาแค่นี้เขาเรียกเป็น bullet journal นะถ้าคุณทำสามอย่างเนี้ยคุณจะตื่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะแล้วชีวิตคุณเปลี่ยนเลยจากคนไม่ทำนะบางคนทำแล้วก็ต้อง อัปเกรดอาจจะอัปเกรดอาจจะมีเรื่องเรื่องของมันจะมีเทคนิคหลายๆเทคนิคเพิ่มเติมนะถ้าคนทำแล้วก็อาจจะเพิ่ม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 เลเวลนะคนที่ไม่เคยทำเลยนะแบบตื่นมาทำตามตามมีตามเกิดตื่นสายเงี้ยตื่นมาเที่ยงตื่นมาเย็นนะนอนเช้าอะไรเงี้ยนอนตีห้าเงี้ยนะถ้าคุณเริ่มกลับมาตื่นตีห้าหรือตื่นตื่นเช้าอ่ะให้คุณลองทำอันนี้ดูนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าว่าไอ้สามอย่างนี้แม่งแค่จะเสร็จแน่ๆเลยตั้งแต่ทำมานะตั้งแต่ทำทำมาเนี่ยเสร็จแม่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยว่ามันเสร็จไม่เสร็จนะอันนี้ผมใช้ Notion นะในการช่วยทำโปรเจกต์ก็จะมี Complete นะตั้งแต่ตั้งแต่แบบทำ Notion มา Complete โปรเจกต์ใหญ่ๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โปรเจกต์นะครับมีสติกเกอร์สิบหกตัวคิดดูดิ เฮ้ยสี่โปรเจกต์นะ Wacom One น่ะ Wacom One โปรเจกต์ใหญ่นะ ไปดูได้นะ Wacom One นี่เดี๋ยวเปิดกูทำได้สามคลิปเลยนะรวมรวม short ด้วยนะ สามคลิปรวม short แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อเองนะมีทีมงานตัดต่อให้นะแต่ว่าถือว่าทำเสร็จไงโหถ่ายเยอะมากนะแล้วก็ได้ได้ได้นี่ด้วยนะได้ภาพนะครับได้แก๊กหนึ่งอันนะเดี๋ยวโชว์ให้ดูอันเนี้ยได้แก๊กนะโอ้จริงๆแก๊กลงสีนี่ทำใช้เวลานานนะปกติวาดอาทิตย์หนึ่งเลยนะหรืออย่างอย่างน้อยมีสามวันอ่ะแบบเต็มเต็ม steam อ่ะนะที่ทำได้นะครับมี สองสาม วันนะเพราะว่าครูออมต้องเข้าใจว่าครูออมสอนด้วยนะว่ามีงานสอนงานมหาลัยงานคลิปงานงานแอดมินงานบ้าบอเนี่ยนะงานแอดมินก็จะมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแอดมินนะตอบตอบเนี่ยเราตอบแล้วก็ ตรวจการบ้านอะไรเงี้ยมีสัพเพเหระนะแล้วก็มีใช้ชีวิตหลายอย่างนะเขียนแกก็ต้องเจียเวลามาทำนะในหนึ่งอันนะแล้วก็เนี่ยงานสอนอะไรพวกเนี้ยก็จะมีแบบวาดวาดพวกนี้แล้วเนี่ยงานน้องมีน้องคลีนะน้องคลีวาดโคตรนานเลยนะสามสามวันเหมือนกันวันสองวันนะแล้วก็นี่นี่นะเขียน storyboard นะนะเขียน storyboard เรื่องเรื่องเกี่ยวกับ Time Killer นะเขียนเสร็จปุ๊บนี่ได้ได้อีกแผ่นหนึ่งนะนี่ในนี่นี่คือในสามสิบวันนะที่ที่ทำไปอันนี้คือคือเศษเสี้ยวของสามสิบวันนะหนึ่งในหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ทำพูดง่ายคือที่ทำไปเจ้าตัวเนี้ยนะครับทำไปเจ้าวาคอมวันเนี่ยเราได้ขนาดนี้นะไม่นับสติกเกอร์นะสติกเกอร์สาวติ่งสาวติ่งก็สิบหกตัวนะฮะมีขายด้วยเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะนี่สติกเกอร์สาววายนะที่ทำในสามสิบวันนะไม่นับไอ้วาคอมวันด้วยนะโอ้โหปกติเดือนนึงอะนะนี่นี่ Illustrator นะครับ Illustrator ทำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบวาดในกระดาษปกตินะใช้ Illustrator บางบางคนแบบบางคนอาจถ้าใครใครเธอทำ Illustrator จะรู้ว่ามันทำยากนะแล้วก็ได้อีกอันนึงสาวติงอีกสิบหกตัวโอ้โหพูดง่ายคือสามสิบสองตัวสามสิบสองตัวนะรวมแก้ด้วยเนี่ยจนเสร็จเนี่ยเนี่ยจนลูกค้าบอกเฮ้ยเร็วจังเลยเอาไปอีกเลยเอาไปหนึ่งก้อนเนี่ยโอนเงินมาด้วยนะนี่ในเดือนเดียวนะเว้ยในตอนที่ทำ five AM อะบ้าไปแล้ว productive โหดแค่ไหนอะโหดไหมล่ะไม่รู้ใครว่านี่นี่คือเราเราทั้งไม่ใช่บอกทำแค่นี้นะนี่บอกมีงานมหาลัยด้วยมันมีงานสอนมันมีงานแอดมินมันมีอย่างอื่นด้วยนะมันมีแบบหลายอย่างนะเออแล้วมันจัดการเวลาเขาเรียกว่าจัดการเวลาได้ดีขึ้นแบบบ้าไปแล้วเรียกว่าบ้าไปแล้วนะครับสิ่งที่อยากจะโชว์ก็คือลูกค้าเขาเขาประทับใจเราเว้ยเขาชมเรามากเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตอบย้ำว่าเฮ้ยเราเราเจ๋งว่ะเฮ้ยมันมันมีความพอเราพูดว่าเราเจ๋งเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม self-esteem ให้เราเว้ยแต่เราไปได้อีกนึกออกว่าถ้าเจ๋งกันจบนะเฮ้ยเราเจ๋งเราเก่งเราจบใช่ไหมมันมันเป็นการ fix mindset นะแต่เราเราบอกว่าเฮ้ยเราเราเจ๋งเราเราเป็นการเพิ่ม self-esteem เสร็จเราบอกเราเราเราพัฒนาได้อีกว่าเราพัฒนาได้มากกว่านี้อีกนะอะไรเงี้ยมันมันแบบมันเป็น growth mindset ขึ้นไปอีกนะครับคือบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยเป็นความมีความหมายมากเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งแล้วนะมีตัวที่สามนะเดี๋ยววันนี้วันนี้ตั้งตั้งตั้งเป้าว่าจะจะสเก็ตเพิ่มนะครับเออจะสเก็ตไอ้ตัวสาวติ่งอันนี้จะเป็นสาวติ่งเวอร์ชันหนึ่งนะส่วนอ่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ออมแชร์นะครับแชร์เพิ่มเติมนะก็คืออันนี้เคยพูดมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะมาเริ่มนะเริ่มเริ่มที่จะมาตื่นเช้านะผมอยากให้คุณดูสี่อย่างน้อยสี่คลิปบนก่อนนะนั่นก็คือเรื่องของอุปนิสัยอุปนิสัยของของสำเร็จนะนะจะมีเรื่องของเนี่ย Seven Habits นะแต่จริงๆอย่าเพิ่งดูอันนี้ดูอันนี้ก่อนสองอันนี้ก่อนอันแรกคืออันนี้นะครับที่อยากให้ดูนะก็จะเป็นเรื่องของ five AM Club นะอันแรกเลยแล้วก็ แล้วก็ตัว eleven กฎแห่งความมั่งคั่งนะ อันนี้มันต่อเนื่องกัน แล้วก็ไปอันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้สำคัญมากๆโคตรสำคัญนะ อันนี้อาจจะสำคัญกว่าไอ้สามตัวนี้อีกนะ เรื่องของ at your best เรื่องของการใช้พลังงานนะ วิธีจะทำยังไงให้ตัวเองแบบใช้พลังงานได้ คือคือเป็นเป็นเป็นไปได้ว่าหลายๆอย่างมัน atomic habit ก็คือมันรวมๆกันมันถึงเป็นตัวเรา ที่ที่แบบเจ๋งขึ้นมันไม่ใช่แค่ว่าตื่นเช้าแล้วจบ ตื่นเช้าแล้วมันมันมันเป็นแค่ มันเป็นชนวนตัวแรกที่บอกเลยว่าว่าเมื่อคุณทำเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งอะอย่างอื่นมันตามมา แต่ชนวนตื่นเช้าถือว่าใหญ่สุดแค่นั้นเอง คือมันมัน bigger สุดเพราะว่ามันมันมันเพิ่มมัน mental focus มันเพิ่มสมาธิมันเพิ่มหลายๆอย่างนะมันเพิ่ม productivity แต่ว่าเมื่อเราตื่นมาเราเรามีพลังงาน แต่เรายังใช้มันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเราก็ต้องเนี่ยแนะนำให้ให้อ่านอ่าน at your best ให้ฟังนะครับ สรุปมาก็คือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการพลังงานว่าคนเราจะมี green zone มี yellow zone มี red zone นะจุดไหนคุณต้องหา green zone ตัวเองให้เจอ หาเจอเอางานยากชิบหายสุดไปอัดใน green zone เลยนะแล้วคุณจะทำเสร็จแน่ๆนะบางอันนี้แชร์สมมุติว่าคุณคิดว่าวันพรุ่งนี้คุณว่างทั้งวัน ว่างทั้งวันแน่ๆแล้วคุณมีงานอยู่อย่างนึง อย่างเช่นบางคน artist เนาะวาดรูปมีลูกงานลูกค้ามาคอมมิชชั่นนะฉันต้องวาดรูปให้เสร็จหนึ่งรูปนะรูปง่ายๆคุณบอกว่าพรุ่งนี้ฉันทำแน่นอนนะคิดในใจไม่ได้เขียน planner ไม่ได้อะไรทั้งนี้บอกพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือเชื่อไหมเอาทุกคนเลย คุณซื่อสัตย์นะ ไม่ได้ทำบางคนบางคนได้ทำแล้วบางคนทำบ้างไม่ทำบ้างบางคนได้ทำนิดนึงบางคนไม่ได้ทำเลย นั่งน้ำลายไหลอ่านั่งน้ำลายไหลนั่งนั่งไถไถเฟซดู Netflix ว่าง ว่างไง คนเพราะว่าอะไรป่ะเรายังไม่ชินกับเวลาว่างนึกออกป่ะบางทีมันยุ่ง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 ทุกวันยุ่งยุ่งไงบางทีมันก็ว่าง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 พอเจอว่างเสร็จร่างกายแบบ สมองเว้ยกูอยากขี้เกียจกูขี้เกียจสมองชอบความขี้เกียจนะชอบความสบาย สบายนะ แล้วเป็นไง นั่งเออเออนั่งทำทำได้นิดนึง แทนที่จะมันแปลกไหมมันแปลกไหม productivity มันหายไปไหนหมด ไม่ได้สัมพันธ์กับเวลาว่างเลย ใครก็ตามนะ ที่บอกว่าเวลาฉันไม่มีเวลา ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ เวลาที่นิดเดียวนะครูออมเนี่ยสามสิบวันเนี่ยที่ครูออมโชว์ productivity นะ มันเป็นหลักฐานเลยเว้ยครูออมไม่ได้เป็นคน productivity ดีนะ บอกไว้เลยนะ เป็นคนขี้เกียจระดับหนึ่งเลยนะ ที่มีทุกวันนี้ได้เพราะว่ามันมีแรงฮึดด้วยฮึดบ้างไม่ฮึดบ้างอะไรเงี้ย สิ่งที่แบบป้ายยาทุกคนทำเลยนะ มีสองตัวนะ ถ้าคุณทำแล้วก็บอกได้เลยนะว่าคุณชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆนะครับนะ อย่างแรกก็คือ planner planner ตัวนี้นะครูออมทำ planner ทำทุกวันนะครับ ไม่ขี้เกียจนะทำทุกวันจริงเนี่ย คือไอ้ตรงเนี้ย planner มันแล้วแต่คุณจะเขียนอะไรก็ได้ตรงนี้นะ คือมันจะเขียนในโน้ตก็ได้นะ คือเราจะเขียนแบบเนี่ยเวลาครูออมเขียนจะเขียนนะวันหนึ่งเนี่ยจะเขียนอะไรบ้างว่าเออคุยอะไรกับใครแล้วจดอะไรที่มันเป็น key เขาเรียกว่าอะไรมัน key success หรือมันเป็น key key frame อ่ะบางอย่างอ่ะที่เราทำงานอ่ะในวันนั้นอ่ะหรือที่เราใช้เวลาเราใช้ชีวิตในวันนั้นอ่ะแล้วจดมาตรงนี้นะ
บางวันก็แค่ไม่เขียนเขียนนิดเดียวนะมันก็เขียนเยอะบางวันเขียนเยอะบางวันเขียนน้อยแล้วแต่เหตุการณ์ที่เจอเนาะเออ planner นี่คือ คือถ้าคุณอ่ะถ้าถ้าคุณตื่นอ่ะแล้วคุณทำได้คุณดีดีแบบโคตรดีดีกว่าดีกว่าทุกอย่างเลยที่สิ่งนะเออ แล้วก็อ่ะอีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือ bullet journal นะครับอ่าก็แบบหน้าตาประมาณนี้ ก็คือเนี่ยทำอะไรจดไว้เลยสามอย่างแล้วติ๊กถูกติ๊กถูกอ่ะวันนั้นอ่ะไปก่อนนะแต่ตอนนี้สังเกตว่าเราทำตามคำมั่นสัญญาให้ตัวเองได้สองสามอย่างแล้ว นะนั่นคือเราตื่นมาได้สามสิบวันแล้ว นะอยู่ในคำมั่นสัญญานะแล้วก็เราสร้างกลุ่มแล้ว แล้วเราแล้วเราสร้างเฟซแล้วคือสังเกตว่าเรา step มา step up มาจากอิฐก้อนแรกๆคือตัวเราอ่อนอิฐก้อนแรกคือตัวเราจำไว้นะอิฐก้อนแรกตัวเรา นะก้อนต่อไปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการลงมือทำอะไรเงี้ยนะตัวเราเริ่มจากเริ่มคิดแล้วเราลงลงมือทำเขาเรียกอะไร five AM นะเป็นรีวิวสามสิบวันนะซึ่งเป็นรีวิวที่ ยาวนะยาวนะก็มีเพียงเท่านี้ นะครับก็อยากจะป้ายยาหลายๆคนให้ทำนะ ให้ทำกันแล้วก็ตื่นเถอะตื่นเช้าอย่างนี้มีประโยชน์นะ ผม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 แบบผมจะพิสูจน์ไปเรื่อยๆนะผมจะไม่พูดพิสูจน์แล้วผมจะพิสูจน์ไปเรื่อยว่ามันใช้ได้จริงเว้ย คุณไปหาข้อมูลก็ได้ไปไป search หรือหาหนังสือ five AM ก็ได้มันมีคลับตื่นเช้าอยู่ในต่างประเทศนะลองหาดู ไปศึกษามาก็ได้คุณอยากจะแบบ อยากจะแบบเฮ้ยไม่ใช่นะอุ้ยงี้งี้แล้วแต่เลยคุณเป็นสัตว์ประเภทไหนมันมีนะมีเรื่องของการสัตว์แต่ละประเภทด้วยว่าคุณประเภทนี้ต้องตื่นเวลาเนี้ยคุณไปหาไม่หมดเลยนะคุณอาจจะค่อยค่อยคิดว่าคุณจะตัดสินใจตื่นไหมนะผมจะพิสูจน์ไปเรื่อยผมจะหาคนเข้ากลุ่มไปเรื่อยๆแล้วผมจะบอกจะถามเลยว่ามันได้มันดีไหมนะเออผมจะสร้างไปเรื่อยๆนะนี่คือประโยชน์ที่ผมอยากจะสร้างกับโลก นะสร้างกับประเทศนะครับโอเคถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ครูออมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะพอดแคสต์สำหรับพอดแคสต์นี้มีเพียงเท่านี้เจอกันพอดแคสต์หน้าครับสวัสดีครับ